สวัสดีครับ วันนี้บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven และม่านน้ำดีไซน์ครับ สระนี้เป็นขนาดสระ3x8นะครับผมปูด้วยหินธรรมชาตินะครับผมลึกเมตร30นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่นั่งบาร์พร้อมวางขานะครับ ได้อารมณ์แบบค็อกเทลที่นั่งบาร์ในโรงแรมหรูนะครับผม แล้วก็จะมีที่นั่งโซนเด็กไม่สูงมากนะครับผมป้องกันเด็กตกลงไปนะครับผม แล้วก็จะมีหัวจากุซชี่3หัวแรงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของเด็กเล่นนะครับ ก็จะดูเป็นแบบแบ่งแยกโซนเด็กและก็โซนผู้ใหญ่นะครับผมก็จะดูยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะครับผมเข้าใจไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นม่านน้ำยกขอบหรูหราอลังการนะครับผมปูด้วยหินจิ๊กซอว์นะครับ ก็จะมีแพม่านน้ำ3แพเสียงดังเพราะๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นน้ำล้นสวยๆนะครับผมไหลผ่านหินจิ๊กซอว์แล้วก็ตกใส่หินโรยรางน้ำแบบนี้เลยนะครับแหมมีเด็กลงเล่นแล้วครับ นี่ก็คือลูกค้านะครับ ที่น่ารักของเรานะครับ ลงเล่นน้ำแล้วครับผมถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ